เครื่องดูแลเครื่องผู้ป่วยใช้ ทุยเอาใหม่เลยนะ
เราเพิ่งตัด
โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปลี่ยวไมโครโฟนค่ะเอาใหม่ หนึ่งสองแมลง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่น้ำหอมนะคะในช่องเปลี่ยวไมโครโฟนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีน้ำหอมค่ะพบกันในช่วงสารแนพยาบาล รอบที่3นะคะก็คือรอบ admission นั่นเองค่ะน้องๆเราจะยื่นคะแนนนะคะน้องๆในเว็บไซต์ของ TCAS เลยค่ะน้องๆก็คือเว็บไซต์นี้ นะคะซึ่งเรียนค่อนข้างหนักทำงานค่อนข้างหนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลการตรวจสุขภาพเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านคณะกรรมการนะคะจะใช้ในการพิจารณา ค่ะน้ำ ฝึกหนักเข้มข้นมากๆฝึกทั้งหมด8เดือนค่ะโอ้ยอีหมา ใหม่เลยนะเอาใหม่หมดเลยเอาจริงเอาจริงๆแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าจะพูดการใช้ชีวิตทีหลังจะพูดกิจกรรมก่อน มึงเลิกเห่าได้ไหม เธอมันเป็นไรกันอ่ะ ก็ใส่ชุดนี้ใช่ไหมคือเพิ่งกลับมาเลยนะทุกคนกลับมาปุ๊บก็ตั้งกล้องให้เลยนะคะเดี๋ยววันนะคะตอนที่เราก่อนตอนก่อนที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์นะคะมันก็จะมีความตื่นเต้นแล้วคือไม่ว่าจะโดนหมาไล่โดนหมา โดนแบบ อะไรต่างๆอะน้องโดนหมาไล่เนี่ย โอ๊ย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  เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยฉันอ่านโอ้ยเอาใหม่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 หมดเลยเอาใหม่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 
จะแล้วไหม
โอ้ยเธอขอโทษเครื่องดูแลเครื่องผู้ป่วยใช้ไซ ใช่ ทุยเอาใหม่เลยนะ
จะแล้วไหม จะแล้วไหม
ว่าพี่เนี่ยเรียนจบมาจากมหาเฮ้ยทำไมมันลืมอย่างนี้ตลอดวะเอาใหม่เราเนี่ยก็จะได้ <coughs> ฉันพูดไม่รู้เรื่องว่ะ เอาใหม่เลย 5 4เอาอันนี้ เอาอันนี้ สำหรับกิจกรรมนะคะที่น้องนักศึกษาสำหรับกิจกรรมที่ 5 4 3 2เอาอันนี้จริงๆเลยนะอันนี้เอาจริงๆ
จะแล้วไหม จะแล้วไหม
ก็จะมีนะคะเกี่ยวกับว่าถ้าเราเจอเคส ไม่ส่วนใหญ่ก็พูดไปแล้วเจอเคส อะไรอีกวะคิดก่อน ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไป ถ้าน้องๆอ่ะ ค่ะแล้ว ก็จะ เลยนะคะน้องๆจบไปแค่นั้นแหละและนี่นะคะก็คือเป็นประสบการณ์นะคะในชั้นปีที่4นะคะในรั้ววิทยาลัยนะคะที่พี่ได้ผ่านมาเนาะ อะไรดีเธอจบยังไงดีฉันคิดไม่ออกสวัสดีค่ะทุกคนเอาใหม่สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีทำไมเสียงมันแปลกๆวะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปลี่ยวไมโครโฟนค่ะเอาใหม่ หนึ่งสองแมลง